ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระมหากษัตริย์นักพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ และได้ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎรทั่วประเทศ ทรงพบความเป็น
ท่าน นายกเทศมนตรีตำบลล้อมแรด สมาชิกสภาเทศบาลท่านคณะกรรมการพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ก็เป็นอีกกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะฮะในเรื่อง
วงศิลป์ลูกทุ่ง โดยการนำของท่านผอพิมล ผู้ควบคุมวง
ยังไงนะก็ต้องเอา เอาจะได้
น้ำไม่ไหลไปใช้ได้ แล้วแล้วไอ้นี่ฮะมันต้องจับเลยเลยมั้ง
ไม่ต้องจับ
เบ่งเลยใช่ไหมอืม
มันมันดันคุ้นมือเราอีก
ขอขอบคุณ ที่ให้เกียรติวงลูกทุ่งเมืองศรีอยุธยามาแสดงในครั้งนี้ด้วยครับขอขอบคุณครับ
เมียต้องส่งไว้ห้ามจับเก็บ
ไม่เนี่ยบัดแย่อย่างบ้านแพ้
มันแพ้ส่งมีน้ำมันแพ้ส่งมีน้ำ
แดดดำ โอ้ยไปนักเกมรอรอท่านรอ
ครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านดรเทพวรินทร์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนการวิทยานะครับให้กรุณาให้เกียรติมามอบรางวัลให้กับนักกีฬาผู้ชนะเลิศการแข่งขันนะครับ หนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีสี่สิบเก้าวินาทีนะครับและอันดับที่สองนางสาวเพชรลุงนะครับหรือนักบ้านนะครับหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนาทีขอกราบเรียนเชิญครับท่านผอชุมชนผู้บริหารนะครับให้กรุณามอบ ลำดับที่สามนะครับนายอภิชนฟ้าธนาเป็นนะครับสี่สิบห้านาทีสามสิบวินาทีครับนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยานะครับ ได้กรุณาช่วยมอบถ้วยรางวัลแล้วก็รางวัลให้กับผู้ชนะการแข่งขันในสองประเภทของนักเรียนศึกษาตอนปลายและอาชีวศึกษา
คนไทยตัว